วิธีถักง่ายๆนะคะ ก็คือเคล็ดลับนะ ก็คือเอามือกลางๆออกค่ะ เนี่ย กลางๆออกเราจะเห็นตรงนี้หัวกลีบใช่ไหมคะ แล้วตรงนี้ก็โซ่สองที่อยู่ใต้หลักนี้ใช่ไหม เราก็แทงลงไปตรงโซ่นั่นแหละ เนี่ยตรงรูโซ่เนี่ยแหละค่ะ มันก็จะมีรูด้านหน้ากับด้านหลังใช่ไหมเนี่ย อันนี้ด้านหลัง อันนี้ด้านหน้าเห็นไหมคะ ด้านหน้าเราก็แทงตรงนี้แล้วเอามือกลางๆออกเอานะคะ เนี่ย นี่ เนี่ยนะคะ เอามือกลางๆออก นี่เราก็ลงตรงช่องเนี้ย ตรงช่องโซ่นั่นแหละ นี่ อันนี้ก็คือ ช่องด้านหน้าของหลักนี้ใช่ไหมคะ คราวนี้ช่องหน้าของหลักนี้ก็จะเป็นหลังของหลักนี้ก็ ตรงนี้ เนี่ย ตรงนี้หัว ตรงนี้โซ่สองใช่ไหมคะ โซ่สองที่มาโผล่อีกหลักหนึ่งเนี่ย เราก็ลงตรงช่องนี้แหละ ช่องนี้นะคะ ก็ทำไขว้ไปไขว้มาแล้วแต่เราจะเลือกลายนะคะ แล้วก็เลือกสี ตรงนี้มัน สวยตรงที่เราเลือกสีได้นี่แหละ เลือกสีสลับสีไปเนี่ย เอามือกลางๆออกนะคะ เพราะว่าด้วยตาจะมองไม่เห็นไง เพราะมันโดนทับอยู่ ก็มือกลางๆออก ครบรอบแล้ว ก็จบตรงนี้ นี่ ก็ได้อีกแถวหนึ่ง ก็ทำแบบนี้ค่ะ ไปทีละแถว ทีละแถวมันจะช้าหน่อย ช้ามากเลยล่ะค่ะ แต่ว่า ก็ค่อยๆทำไป แถวต่อไป เอาสมมุติแถวต่อไปเราจะลงด้าน เมื่อกี้เราลงด้านหน้าใช่ไหมคะ คราวนี้ลองลงด้านหลังดูนะคะ ด้านหลังก็อย่างนี้ละ ก็กลางๆออกแบบนี้นะคะ ก็ลงไปตรงนี้ หลักแรกป้าก็จะขอเก็บ ปลายไหมมันเรียบร้อยหน่อยนะคะ ก็จะเป็น3โซ่นะ เยอะขึ้นนิดนึง ให้มันแน่นๆ เสร็จแล้วหลักต่อไปใช่ไหมคะ ตรงเนี้ย นี่ ก็กลางๆ มือกลางๆออกก็ลงตรงนี้ มันจะเห็น มองเห็นไหมเนาะ นี่ นี่นะคะ นี่ เห็นไหม เห็นแล้วเนาะ เนี่ย ลงไปตรงรูก็ได้ ถ้าเราไม่อยากลงบนหลัก เราก็ลงไปตรงรูแบบเนี้ย เอามือกลางๆออก นี่ ขึ้น ตรงนี้ เนี่ย ก็จะได้มันเริ่มเฉียงกันแล้วเห็นไหมคะ อันนี้ไปทางนี้ อันนี้เริ่มเฉียงไขว้กันไปไขว้กันมา แบบนี้แหละค่ะ แล้วก็เราก็ถักแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆจนได้ความยาว เราเลือกลายได้นะคะ จะเอาด้านหน้าหรือด้านหลังก็เลือกเอานะ เนี่ย เดี๋ยวป้าก็นี่นะคะ ขยับขยับออกมาอย่างเงี้ย เนี่ย เห็นไหม มันจะเห็นรูแล้วเนี่ย เนี่ยนะคะ รูที่จะแทงเนี่ย รูโซ่สองนั่นแหละ มันอยู่ใต้เนี้ยนะคะ เนี่ย ถ้าเป็นด้านหลังก็นี่นะคะ กลางๆ เอามือกลางๆออกแล้วก็ถักเอานะคะ ของป้าก็อันนี้จะเป็นด้านนี้ใช่ไหม ด้านหน้าป้าก็จะลงตรงเนี้ยไปเรื่อยๆจนรอบ พอแถวต่อไปถ้าป้าจะลงด้านหลังป้าก็มากลางตรงนี้ ก็ลงตรงนี้ไปจนรอบ ก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนได้ความยาว ก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวป้าไปนั่งถักดีๆสักพักนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูค่ะ ป้าถักมาได้ความยาวตัวหมวกแล้วนะคะ ก็ประมาณคืบหนึ่งเหมือนเดิมนั่นแหละ เนี่ยนะคะ ก็ประมาณคืบหนึ่งเหมือนเดิม แล้วทีนี้ป้าจะทำขอบด้านล่างนะคะ เวลาทำขอบก็ ใบนี้จะเป็นลายธรรมดาธรรมดานะคะ เพราะว่าเบื่อเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังแล้ว <laughs> ก็เกี่ยวตรงนี้เลยนะคะ นี่ ลงไปทั้งหมด 3x นะคะ นี่ แล้วก็ข้ามไปช่องถัดไปเลยเนี่ย ตรงนี้นะคะ เนี่ย แล้วก็ช่องถัดไป ใบนี้จะเป็นลายเห็นไหมคะ พอเริ่มจากตรงนี้ พอป้าเริ่มแทงเนี้ย พอเริ่มแทงด้านข้าง เคล็ดลับมันก็คือ ก็ไม่มีอะไร ก็แค่แทงตรงกลางเนี่ย พอแถวต่อไปเราก็แทงตรงเนี้ย มันจะมีคู่กันอย่างนี้ใช่ไหม พอแถวต่อไปเราก็แทงตรงนี้ พอมันคู่กันแถวต่อไปเราก็แทง เนี่ย แถวต่อไปก็มาแทงตรงนี้ พอสองอันนี้มันคู่กันแถวต่อไปก็แทงตรงเนี้ย แทงให้มันเบียดเบียดกันเหมือนเราถักเปียนะคะ ลายมันก็จะออกมาคล้ายๆเปียก็ x ไปช่องละ 3x ค่ะ เนี่ยก็ถัดไปช่องถัดไป ช่องละ 3x 3x แบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบค่ะ ป้าถักมาครบรอบแล้วนะคะ ก็แทงตรงนี้ x แรก ดึงรอหอขึ้นมา โซ่1แล้วก็ทำเป็น x ธรรมดาค่ะ x ธรรมดาไป1รอบนะคะ ครบรอบแล้วนะคะ ก็เวลาจะจบที่ x แรกแบบนี้นะคะ แทงลงไปตรง x แรก ทีนี้ป้าจะเปลี่ยนสีนะ แล้วก็โซ่1แล้วป้าจะขึ้นลายด้วยนะคะ x 1แล้วก็ หลักถัดไป ไม่ได้ลงตรงนี้นะคะ เนี่ย หลักถัดไปป้าจะลงข้างล่าง ขยับลงมาหลักหนึ่งนะคะ ขยับลงมาแถวหนึ่ง แล้วก็ลงข้างบน ลงข้างบนสลับกับข้างล่างค่ะ นี่นะคะ ลงข้างล่าง ลงข้างบน ลงข้างล่าง เนี่ยถ้ามือใหม่ถักแค่นี้ก็เป็นหมวกได้แล้วนะคะ ไม่ต้องไปถักลายยากๆเลย ก็ถักแค่นี้ สลับกันไป2สี เนี่ย ก็เป็นลาย X ธรรมดานะคะ เดี๋ยวพอแถวต่อไปเราก็มาสลับเอาสีอ่อน ก็จะถักสีอ่อนสลับกับสีเข้มอย่างเงี้ยนะ ป้าถักมาครบรอบแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ คราวนี้ลายมันไม่ครบนะคะ ลายมันเนี่ย ยาวสั้นแล้วต่อไปมันต้องยาวเนี่ย ป้าก็ จะลงยาวไปอีกเพิ่มอีก หลักหนึ่งนะคะ ให้มันครบแล้วก็ ให้มันครบลายแล้วก็จบ พอจบก็เปลี่ยนสีเลยค่ะ ก็เปลี่ยนเอาอีกสี เอาสีอ่อนขึ้นมาใช่ไหม ได้สีอ่อนขึ้นมาแล้ว โซ่หนึ่ง แล้วก็ คราวนี้ นี่นะคะ ตัวสั้นเนี้ยนะ เราลงทับไปค่ะ แล้วตัวยาวเนี่ยนะคะ เราลงบนหลัก มันก็เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ สลับกันเฉยๆ แค่เปลี่ยนสีเฉยๆ แต่ว่าลายก็เหมือนเดิมนั่นแหละ เนี่ย ตัวสั้นๆเนี่ยเราก็ลงทับไป แล้วตัวยาวๆเนี่ยเราก็ลงด้านบน นะคะก็จะได้ลายสลับวางกันทำแบบนี้ไปจนรอบค่ะพอเสร็จแล้วก็เปลี่ยนเอาสีเข้มขึ้นมาแล้วก็สลับกันไปแบบนี้ค่ะทำไปให้ได้ความกว้างเท่ากับนี้นะคะก็ประมาณ2นิ้วนะคะขอบหมวกเนี่ย ก็ประมาณ2นิ้วแล้วก็เอาไว้พับนะคะ แล้วก็ทำลูกปอมๆติดนะคะเดี๋ยวป้าไปทำสักแป๊บหนึ่งค่ะได้แล้วนะคะ ได้ขอบมาแล้วนี่ป้าถักขอบเสร็จ เรียบร้อยแล้วนะคะมันก็จะได้ลายแบบนี้คราวนี้ทำลูกปอมๆค่ะ อันนี้เอาไว้พับ เวลาทำปอมๆ เอาเชือกไว้ตรงนี้ก่อนนะคะนี่ ร้อยเชือกมาปุ๊บแล้วก็มัดเชือกไว้ก่อน มัดเชือกติดกับหมวกไว้ก่อน นี่ แล้วก็เอา ไหมเนี่ยนะคะ พันเข้าไปในมือเนี่ยค่ะจะเอากี่รอบก็แล้วแต่เรานะคะถ้าอยากได้ ลูกใหญ่ๆก็พันเข้าไปหลายๆนิ้วค่ะอันนี้4นิ้วนะคะ แล้วก็เวลามัดลูกปอมๆนะคะพันไหมเนี่ย พันไป3รอบ1 2 3เนี่ย พันไป3รอบให้ตรงที่พันๆเนี่ยมันเยอะๆแล้วพอเราดึงอ่ะมันจะไม่ไหลกลับพอเราดึงปุ๊บมันก็จะแน่นถ้าเราพันรอบเดียวพอเราดึงมันก็ไหลกลับ พอมัดอีกทีมันก็ไม่แน่นอันนี้แน่นแล้วนะคะ เสร็จได้แล้วก็ตัดตรงกลาง ไม่ต้องกลมมากก็ได้นะคะให้มันฟูๆอยู่บนกองกอง คือกอนนี้อย่างอยู่เทิงหัวนั่นแหละ <laughs> เด็กก็ชอบเนาะวัยรุ่นก็ชอบมีก้อนๆอะไรบน ด้านบน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้แบบนี้ ถ่ายได้ไม่หมด นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้ลูกปอมๆแล้วก็ ลายหมวกแบบนี้นะคะ แล้วก็ปลายแบบนี้เวลาใส่ก็ใส่ พับขึ้น ความกว้างก็ เนี่ยค่ะ มันก็จะเท่ากับใบเมื่อกี้นี้แหละ ก็น้ำหนักมือป้าจะประมาณนี้แหละค่ะ ถักออกมาก็จะได้ประมาณเนี่ย 10 นิ้วเกือบ 20 เกือบ 11 นิ้ว มันก็จะประมาณ 22 นิ้วอะค่ะ คูณ 2 เข้าไปอีกด้านหนึ่งเนาะ พอกางออกก็จะประมาณนี้ค่ะ มันพอเราถักหมวกถักไปสักพักอะ มันจะได้น้ำหนักมือของเราเองนะคะ ถ้าเราไปถักก็จะเป็นน้ำหนักมือของเราเอง อย่างป้าถักก็เป็นน้ำหนักมือของป้าอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเราขึ้นต้นตามป้าปุ๊บ ถ้าถักออกมาปุ๊บมันพอดี ก็แสดงว่าเราน้ำหนักมือเท่ากัน ก็จะถักตามของป้าได้ แต่ถ้าถักออกมาแล้ว อุ๊ย ทำไมมันเล็กกว่าของป้านิดนึง อะไรอย่างนี้ ก็เพิ่มขึ้นไปหลักนึง เพราะว่าแต่ละคลิปอะ ป้าจะบอกวิธีเพิ่มไว้ให้อยู่แล้วอะค่ะ ก็เพิ่มจากป้าไปหลักนึงอย่างเงี้ยก็จะพอดีสำหรับคนที่ถักแล้วได้เล็กกว่าของป้านะคะ แต่ถ้าใครที่ถักแล้วได้ใหญ่กว่าของป้าก็ลดลงหลักนึงอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้น้ำหนักมือของตัวเองนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ก็ลายนี้ง่ายๆ เนี่ย เอาไว้ใช้กับเวลามีเศษไหมสีนั้นสีนี้เยอะๆนะคะ ลองไปทำกันดู แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ